สวัสดีครับกับผมพันตำรวจตรีสุพรชัยบุญนำสารวัตรป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรบางสวรรค์ ครับได้รับมอบหมายในส่วนของพื้นที่โคกหนองนา ของสถานีตำรวจภูธรบางสวรรค์ ในส่วนของงานป้องกันปราบปรามครับ ได้รับผิดชอบเรื่องนา ซึ่งมีเนื้อที่ 3 แปลง เนื้อที่ 1,200 ตารางเมตร ครับเป็นพันธุ์ข้าวที่ลงครับเป็นพันธุ์ข้าวปทุมธานี1ปักดำเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2564 อายุการเก็บเกี่ยวครับประมาณ 104 ถึง 126 วัน จากในส่วนของ การป้องกันปราบปราม ก็ในโครงการโคกหนองนาของ สถานีตำรวจภูธรบางสวรรค์ รับผิดชอบเรื่องนา ครับมีนา3แปลงครับในพื้นที่รับผิดชอบ3แปลงแล้วเนื้อที่รวม 1,200 ตารางเมตร พันธุ์ข้าวที่ปลูกครับเป็นพันธุ์ข้าวปทุมธานี1ปักดำเมื่อวันที่ 25 เมษายน 2564 อายุการเก็บเกี่ยวก็ประมาณ 104 ถึง 126 วัน จะเก็บเกี่ยวได้ประมาณวันที่ 6 ถึง 8 สิงหาคม 2564 ครับพันธุ์ข้าวได้รับการสนับสนุนจากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
โครงการโคกหนองนาโมเดล สถานีตำรวจภูธรบางสวรรค์ กับผม พันตำรวจโทวีรพันธ์เกื้อรัก สารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรบางสวรรค์ ได้ทำโครงการโคกหนองนา โดยการแบ่งพื้นที่เป็น3ส่วน ในส่วนของโคก ส่วนของหนอง ในส่วนของนา โดยมอบหมายส่วนโคกให้งานสืบสวนเป็นผู้รับผิดชอบ โดยมีการเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ ปลูกต้นทุเรียน มะพร้าว และผัก ในส่วนของหนอง มอบหมายให้งานสอบสวนเป็นผู้รับผิดชอบ ได้ขุดบ่อเลี้ยงปลาลึกประมาณ 6 เมตร และมีคลองไส้ไก่ สามารถเลี้ยงปลาได้ 3,000 กว่าตัว มีปลานิล ปลาสวาย ปลาตะเพียน ปลายี่สก ในส่วนของนา มีได้ปลูกข้าว พันธุ์ปทุมธานี1จำนวน 3 แปลง ซึ่งผลผลิต อีกประมาณ 2 เดือนได้รับผลผลิต และบนคันนา มีการปลูกผัก มีควักทอง มีเผือก ใบยี่หร่าโหระพา พริก และในพื้นที่ทั้งหมดของสถานีตำรวจภูธรบางสวรรค์ ผมได้ปรับให้มี ถนนวิ่งออกกำลังกายของพี่น้องประชาชนมีทั้งเต้นแอโรบิกเล่นเซิร์ฟสเก็ตวันหนึ่งประมาณ 50-60 คน ทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้ประสบความสำเร็จสามารถนำผลผลิต มาเป็นโครงการอาหารกลางวันและยังเป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ใกล้เคียงและพื้นที่สถานีตำรวจภูธรบางสวรรค์ โครงการโคกหนองนาของผมได้มีกำลังของข้าการตำรวจ และพี่น้องประชาชนในพื้นที่สถานีตำรวจซึ่งมีทั้งปราชญ์ชาวบ้านผู้มีความรู้ด้านต่างๆมาให้เรียนรู้ผมอยากให้พี่น้องประชาชนได้มาศึกษาเรียนรู้และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันดำเนินโครงการในครอบครัวของท่านครับ และไก่อีก40ตัวเป็นไก่รุ่นหลังไก่60ตัวนี้ไข่วันหนึ่งประมาณ50กว่าฟอง ทั้งหมดไก่เราเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับโดยการปล่อยให้ไก่ออก ไปกินหญ้าใช้ชีวิตแบบธรรมชาติซึ่งไม่เหมือนไก่ที่บังคับให้ไก่ของเราไข่ ทุกอย่างเลี้ยงเหมือนไก่บ้านนะครับ ซึ่งไข่ทั้งหมดเป็นที่นิยมรับประทานของพี่น้องประชาชนในช่วงเวลานี้ครับนิยมเลี้ยงรับประทานไก่ไข่แบบธรรมชาติ ซึ่งท่านดูครับไก่ไข่ในรางเมื่อตอนเที่ยงเราได้เก็บไปครั้งหนึ่งแล้ว40กว่าฟองนะครับซึ่งตอนบ่าย ครับ หลังจากเก็บแล้วก็ยังไข่อีกนะครับ ก็ข้าการตำรวจที่ว่างเว้นหน้าที่นะครับก็มาหมุนเวียนกันให้อาหารไก่ แล้วก็ให้น้ำนะครับ ซึ่งทั้งหมดพื้นที่ ด้านหลัง พื้นที่ที่ไก่สามารถกินหญ้าและกินที่ฟาร์มเลี้ยง ที่หล่นจากต้นได้นะครับซึ่งเป็นการ ใช้ชีวิตแบบธรรมชาติของไก่ ครับ และในส่วนด้านข้าง ก็มีความเป็ด ผมเลี้ยงเป็ดไก่ไว้60ตัว ที่ไก่ เป็ดให้ไข่จริงๆ ก็40ตัว ไข่วันหนึ่งประมาณ37-38 ฟองโดยเฉลี่ยครับ ในตอนเช้าก็บางทีผมตื่นขึ้นมาจากวิ่งออกกำลังกายเสร็จ ก็มาลุ้นดูไข่เป็ดครับแล้วก็เก็บไข่เป็ดให้อาหารเป็ด ก็หมุนเวียนกับพี่น้องข้าการตำรวจในสถานีนะครับ มีความสุขนะครับทุกคนได้ช่วยกันก็เหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ